โอ้โห เราแย่มาก <laughs> โอ้โห เราแย่มาก คุณ KJK โอ้ยเพศแม่ครับ เพศแม่ที่เคารพทุกคนนะฮะมีปัญหาจังเลยเรื่องนี้ ไปหามดหาแมวก็ไม่รู้ติดกี่รอบต่อกี่รอบ ก็ไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ไม่รู้จะไปหาใคร เทวดาก็ไม่มีให้ไปหาเนาะ นางฟ้าก็ไม่มีให้ไปหา ไปมาก็มาเจอ ʟᴏᴏɴɢɴɢᴏʀᴋ เอ้า ʟᴏᴏɴɢɴɢᴏʀᴋ ช่วยได้ไหม ช่วยไงทีนี้ครับ หนูประจำเดือนไม่รู้เป็นอะไรมาไม่ปกติเลย 3-4 เดือนมาก็กระติ๊ดเดียวพอก็เยี่ยวไก่ นะไปหาเขาก็กินแต่ยา โอ้ยอะไรกันนะกันหนาทำไงมันจะดีขึ้น มาที่นี่ไม่กินไม่ทานไม่ฉีดเนาะอ่ะ เผื่อว่า มันจะโอ้ ลุงช่วยคนมาเยอะนะถ้าอยู่ใกล้ตัวลุงนะลุงใช้ศอกกดนะครับอยู่ไกล ดื่มน้ำไปก่อนครับท่านเปิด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 สามกึกสี่กึก เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆแล้วก็ก้ม นะถ้ามีเครื่องผ่อนแรงโทษทีถ้าเป็นสากกระเบือนะกดเข้าไปเลย กดเข้าไป กดที่ท้องเนี่ยสะดือต่ำกว่าสะดือสักหน่อยนึงแถวแถวกระเพาะปัสสาวะนะ อย่าให้มันเลยถึงสามเหลี่ยมทองคำนะมันเจ็บโอเคไหม กดเข้าไปก้ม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 กดไว้ประมาณ3 วินาทีแล้วก็เกรงไว้นะก้มแล้วก็กดไว้กดไว้แล้วก็ยืดตัวทีนี้ยืดตัวยืดไปเลยหงายเลยหงายแหงนหน้าขึ้นหน้าลังกันควงแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ท่าเนี้ยเห็นไหมเห็นมือมันลุกไหมเนี่ยอยู่ที่ท่านี้ว่าแล้วก็ปล่อยเนี่ยสาวใหญ่เลยทีนี้โอ้โหแอนตัวเลยทีนี้โยกเยกเย้ยน้ำท่วมเมฆไปเลยครับ ไอ้แบบเนี้ย ทำไปพร้อมๆกับฟังเสียงลุงให้มันเข้ารูหูให้ได้ นานละทำตื่นนอนก่อนนอนนะครับทำไปเรื่อยเชื่อว่ามาครั้งต่อไปมันจะประมาณสัก100 ซีซี200 ซีซีนู่นแหละอ้าวไม่ได้พูดเล่นนะ คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ทางฝั่งคุณ KJK ครับผม